อาจารย์สมปองครับ ตอนนี้พาน้องนิกกี้มาอยู่ที่ไหนครับ
ฮะ มาลำพูนก็ต้องมาวัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร
ครับ
วัดคู่บ้านคู่เมืองเป็นพันปีนะ วัดแห่งนี้อายุเป็นพันปีอ่ะ
หรอ ณจุดๆนี้ยังไงครับ
นี่คือส้มปล่อยเดี๋ยวเราจะส่งน้ำพระธาตุพระเจดีย์ที่ด้านหลังเนี่ยนะฮะในพระเจดีย์ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายสมัยก่อนก็จะมีพระบรมธาตุอะไรเงี้ยพระธาตุต่างๆหรือเป็นพุทธรูปเป็นอะไรที่โบราณโบราณท่านเอาไว้เจดีย์
ครับ ครับ อืม แล้วเราต้องนึกถึงต้องอธิษฐานยังไงอะพี่ปองตรงนี้
ก็แล้วแต่เราเลยเราอยากอธิษฐานไปด้านไหนไงหน้าที่การงานอะไรเงี้ยที่เราอยากจะมีความสำเร็จเราก็อย่างที่บอกเรามาตั้งจิตอธิษฐานอธิษฐานแปลว่าความตั้งจิตมั่น
โอเค ครับ
ตั้งใจอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอธิษฐานแล้วสำเร็จเลยนะกลับออกไปไม่ทำอะไรไม่ใช่นะ
อืม ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมจะขออย่างนี้นะพี่ปองจะขอแบบว่าขอมีสติในการใช้ชีวิตแหละ
ขอยังไง โอ้โหนี่ใช่เลยถูกต้องเลยนะ
พี่ อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ธรรมดาไปไป
เออ โอ้ตอนนี้บรรยากาศเริ่มแบบว่าร่มรื่นนะ
ใช่ลมเริ่มโชยมาแล้วเริ่มเย็นใจแล้ว
อ่า
กายก็เริ่มเย็นตามแล้ว
เออ
ไม่เหมือนเข้ามาช่วงแรก
เออตอนแรกร้อนเหลือเกินแต่พอเมื่อกี้พอได้ไหว้ซะหน่อยได้สรงน้ำพระซะหน่อย
<laughs> อ่า
อ่าดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้พี่สมปองครับขออนุญาตถามพี่นิดนึงในฐานะที่พี่เคยบวชมาสามสิบปี
ฮะ อ่า
และผมเนี่ยก็ทำบุญบ้างไม่ทำบุญบ้างผมอยากรู้ว่าหลักการของการได้บุญเนี่ยมันเกี่ยวไหมว่าทำบุญเยอะก็คือใช้เงินเยอะแล้วเราจะได้บุญเยอะมันเกี่ยวไหม
อ่า จริงๆบุญแบ่งเป็นเป็นสามอย่างก่อนเลย
ครับ
ทานนามัยบุญสำเร็จได้ด้วยการให้ทานที่ว่าเรื่องเงินเรื่องสิ่งของเรื่องอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าทานนามัยก็ได้บุญระดับหนึ่ง
อืม ครับ อืม
สองก็คือรักษาศีลศีลละไมบุญสำเร็จได้ด้วยการรักษาศีลไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้เงินทองก็ได้
ศีลห้าเนี่ยครับ มันอาจจะไม่ได้ทุกข้อไงแล้วทำไงบาปไหม
ไม่เป็นไรจริงๆเราเราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นพุทธศาสนาไม่ได้บังคับเลยนะ
ครับ
ที่บอกคนไทยว่า คือคุณสะดวกแค่ไหนยังไงก็ทำได้แต่ว่าถ้าครบห้าได้ก็ดี
อืม ครับ
ไม่ได้ก็สี่ก็ยังดี
อ่า
ก็จะมีการแบบว่ารับศีลเรื่อยๆไงเป็นการเตือนสติตัวเองอะไรเงี้ย
ครับ อืม
สุดท้ายเลยภาวนาใหม่บุญสำเร็จได้ด้วยการเจริญภาวนานั่งสมาธินั่นแหละ
อืม
อาจจะเจริญสมาธิก็ได้เห็นไหม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเงินทองเยอะอย่างเดียว
อืม
รักษาศีลก็ได้เจริญภาวนาก็ได้
ครับ อืมพี่ปองแล้วแล้วงี้ผมอยากรู้ว่าการที่เราแบบไปช่วยในวัดหรือว่าไปช่วยแบบว่าสุนัขหรือว่าไปช่วยอะไรเงี้ยบุญที่ได้มันต่างกันไหม
อ่า อืม จริงๆมันก็มีความต่างอยู่สัตว์เดรัจฉานคนผู้มีศีลอะไรเงี้ยมันก็จะมีมีระดับของการได้บุญอยู่ในทางพุทธศาสนาเขาก็จะแบ่งไว้อยู่อะไรเงี้ยบางทีเขาจะเรียกว่าการ
ครับ อ่า
ทำทาน
ครับ
เนี่ยบางทีก็จะแยกว่าการทำบุญแต่ไม่ว่าจะทำกับใคร
อืม
มันก็ได้บุญเท่านั้นแต่ต้องระวัง
ครับ ระวังอะไร
เหมือนที่เขาปล่อยปลาเห็นไหมคือข่าวก็ออกบ่อยนะปล่อยปลาดุกเนี่ยมันก็ไปกินแบบว่าสัตว์ท้องถิ่นอย่างเงี้ยเยอะเลยมันก็จะแบบว่าสูญไปได้อะไรเงี้ย
อืม ถ้าจริงจริงไหมปล่อยปลาได้บุญจริงไหมพี่สมปอง
อ่าจริงๆถ้าหลักของการที่จะทำให้ได้บุญคือจากชีวิตที่เขาลำบาก
อืม
ทำให้เขาสบายขึ้นแต่ก็ต้องไม่ไปทำให้สิ่งอื่นลำบากด้วยนะ
อ่า ครับ
สัตว์ชนิดอื่นลำบากด้วย
อืม
แล้วเราจะทำบุญทำอะไรที่มันมีเหตุมีผลแล้วก็ไม่กระทบกระเทือนสิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นอันนี้จะดีกว่า
ครับ โอ้แสดงว่าอย่างนี้ปล่อยได้แต่ว่าก็ต้องเลือกปลาหน่อย
อ่า
ถ้าปลาที่ไปสร้างความลำบากให้ตัวอื่นก็อย่าทำ
Amarin Tiwi.